จะลืม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เจ้นุชมาย้ำอีกแล้วพี่น้อง
ยาย อยู่ไหนยาย
เพิ่นว่าเพิ่นได้คักได้แน่เด้อเมื่อคืนนี้ว่าซั่นเอาไปฟังเจ้นุชนะคะ
นี่เหรอ
คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเจ้นุชนะครับผม โอ้วันนี้ เป็นยังไงครับได้ยิน
วันนี้โก้เลยนะคะ ชุดไถ่ทองเจ้นุชนะคะ
โอ้ โก้เนาะ
อืมเอา ชุดไทยทองนะครับ
มันสิขาดด้วยนะ
โก้คักโก้เนี่ยล่ะ
โอ้โห
มื้อนี้ก็มาตามเหมือนเดิมเนาะค่ะฝันจังใดก็ค่ะสุดไทยทองในงวดนี้นะ
งวดนี้เด้อสุดไทยทอง
เจ้นุชฝันจังใดก็คือว่า ขี่รถเบนซ์ค่ะ
โอ้ยังวะ
อีหลีบ่
ฝันว่าได้ขี่รถเบนซ์
โอ
อืม้
ฝันติว่าแม่นขี่อีหลี
เอาฝันบ่เจ๊
ว้ายในความฝันฝันอีดี
ฝันอีหลี
เออ
ฝันไปฝันมาอยู่ขี่แตรถเบนซ์เมื่อคืนแหม
โอ้
ขี่รถเบนซ์ บัดนี้ เขาเราว่า เดี๋ยวผมจะเอาทะเบียนมาให้นะว่า
เออ
เขาบอก
เขาเอารถเบนซ์มาส่งเลยเห็นบ่
ก็เลยรอ เขาเอาเบนซ์มาส่งเลย เจ้าของกะฮัดอยู่หั่นนะเจ้าของกะฮัดขี่ไปขี่มาอยู่หั่นละผู้เดียว
เป็น
ถอยหน้าถอยหลังอยู่หั่นล่ะ
คือรอบแรก
อืม
คือรอบแรกเลย
ฝัน บาดนี้ทะเบียนรถตัวใดก็ค่ะ รอบแรก
1845
บาดนี้
บัดนี้
เจนไปซื้อเห็นบ่บาดนี้
ไปซื้อว่าในความฝันเด้
บ่อีไปซื้ออีหลีหรือความฝัน
บัดนี้ อันนี้ไปซื้อในความฝันนี่เนี่ย
ความฝันความฝัน
โอ
ต่อเมื่อคืน้นี่
โอ้
ฝันอีก
แมน
ฝันใหม่เห็นบ่นี่
ฝันไหมเมื่อคืนนี่
เออ
เลขตัวนี้ไปหาซื้อมาหาซื้อมาได้หลายใบอยู่เด้มึง
เออ เออ
บัดนี้จังได ไปฮอดกองสลากคนไหม
เออ
ฝันอีกบ่
ไปฮอดคุณเลยดิ ไปกองสลากเลยดิ
ไปจังได
ไปซื้อลอตเตอรี่นี่กองสลากเลย
โอ
เออในฝันในฝัน
้
ในฝันน่ะนะ
อื
ไปเลย
ม
ไปจังไดวะนี่
ขี่รถเบนซ์ไป
โอ
โอ้โห
้ นำรถเบนซ์ไปกองสลากเลย
แม่น นำรถเบนซ์ไปกองสลากเลย
สิบ่ได้ขี่อีหลีซะบ่
ไว้กันยังว่า
<laughs>
ไป รถได้ลอตเตอรี่มาแต่ว่าหลายหลายใบเด้
เออ
1845นี่ได้มาเลย
เจนุช
ในฝันใช่ไหม
ในฝันเนี่ย
โอ้
ก็เลยว่ามั่นใจเลยว่าตัวนี้ค่ะ
มันสิบ่ได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นบ่
อืม
เอากันยังว่าในความฝันน่ะได้ยังว่าได้คักได้เนี่ย
เจ ได้คักได้แน่ไปเอาฮอดกองสลากย่าน
ลอตเตอรี่หลายใบด้วยนะ
อืม
บ่มีขาย
1845นี่
เออ
เออ
ป้าดในความฝันนี่ดีใจได้ป่ะเนี่ยดีใจบอกเอ้าก็เป็นยังซี่เลยว่าสิ
ดีใจว่าได้เลขตัวนี้
อืม
ดีใจได้เลขตัวนี้
คือเจ้นุชย่านหาซื้อบ่ได้
แมน
ในความฝันไปเอาในกองสลาก
ในความฝันไปนะเอาไปเอาในความฝันเลย
สิบ่ได้ไปคืนเงินอยู่กองสลากพุ่นบ่เจ้
โอ้ยภาวนาสาธุเพิ่นอยู่
สิบ่ได้รางวัลที่หนึ่งบ่
โอ้ยก็วางซะละ <laughs> ได้ก็ดีนะ
เจ้าคือสีดังคักที่นี่ก็ได้รางวัลที่หนึ่งนี่
ว้าย คนมักดังเนาะ
แต่นี่ก็ดังคักแล้วว่าเจ้
ดังขนาด
ลอตเตอรี่บ่มีขายเลยแถวนี้
บ่ มีขายเลย
โอ้
1845ป่ะเจ๊
แม่ 1845
คักคักพี่น้อง
ตัดเล่นเอา
ตัดเลนเอา
อืม
ครับ
1845นี่ล่ะ
คือเจ้นุชฝันดี ก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องฟัง
แม่น
หลังจากฝันไปรอบนึงแล้ว
ย้ำอีก
มาฝันย้ำอีก
แม่น
โตเก่านี่
โตเก่า
รถเบนซ์คันเก่า
บ่ไปไส
ขี่คันเก่า
คันเก่า
ป้ายแดงบ่
ป้ายแดง
<coughs> แดงคือเก่า
โอ้
1845คันเก่าไปเลยไปกองสลากเลยไปหาซื้อเลข้ตัวนี้เลย
โอ คือฝันว่าถูก เลขจนได้ซื้อรถเบนซ์
แมน
แล้วไปกองสลาก
ไปกองสลาก
ผู้รางวัลที่หนึ่งบ่เจ๊รถเบนซ์เนี่ย
โอ้
ไปเอาอันลอตเตอรี่พุ่นเด้
<laughs> กะยังว่าอยู่นี่มันสิเป็นจังไดเห้รอ
โอ
คือสิรางวัลที่หนึ่งบ่เจสุเทียเจ้าคือบ่ฝันไปกองสลาก
เออ โอ้มื้อนึงว่ามื้อคืนไปกองสลากเสยแหม
โอ้โห
อื ม
ขึ้นไปกองสลากเลยมื้อคืนนี่
เจนุชใจ หุ่มเลยพี่น้อง
เพิ่นสิ
งวด
ใจดีเลยบาท
พาไปมั้ง
งวดก่อนฝันว่าได้โดดบ่อขี้
แม่โอ้ไอ้บ่อทอง
โอ้แตก บ่อทอง
เออบ่อทอง
เออเออเป็นจังไดก็โดดบ่อท่องแล้วไปพ้อหยังก็
โอ้ย เห็นบ่เคยเจอขี้นะ
<laughs>
ไปโบดบ่อท่องบัดลงไปแท้ๆเป็นขี้
เออ มัน แม่น
ค่ะเจ้นุชฝันเท่ใดแตกแค่นั้นได้เลย
โอ้ แตกจังวะ
ถ้าฝันเห็นขี้นี่คือ
แตกเลย
ฝันแม่นอีหลี
แตกงวดนี้ฝันเห็นขี้ไหมฮะ
โอ้เอานี่ขี่รถเบนซ์นวดนี่
โอ้น้องนี่ขี่รถเบนซ์
งวดนี้ขี่รถเบนซ์ไปกองฉลากฝันดี
โอ้
เลยเอิ่นหาทางช่องได้มือนี่
แมน
ย่านบ่ได้นำแม่นบ่
ยันบ่ได้นำหั้นนะ
เออสุดนี่ละแคนๆเลยพี่น้อง
นี่แหละนี่แค่นี้แหละ
มี1845เนาะทะเบียนรถเจ้นุชฝันนะจ้าวันนี้ก็อยากเป็นแนวทาง
หนึ่ง หนึ่งแปดสี่ห้านะฮะ
1845
มันสิมาอยู่ในนี่ว่าจ้าเจ เนาะ
นี่แค่นี้แหละเลขน่ะย้ำก็ย้ำด้วยตัวเก่านี่แหละ
คืออัน เป็นชุดเน้นชุดย่ำของเจ้นุชเลย
แมน ตัวเก่าย้ำตัวนี้เลย
บ่ให้ฟิวเลยงวดนี้แมันบ่
บ่
ก็คือว่าย้ำแต่ตัวเก่านะเจ๊เนาะ
ยังวะ
ย้ำตัวนี้แหมสองรอบมันไม่ย้ำ
FC แซวเจ้าอยู่เด้เจ
ไปทางไหน
เพิ่นว่าเดาจังใดก็บ่หลุดเพิ่นว่า
ไหนไหนลองเด้าให้ดูสักบาทดูเจ๊
เดาอย่าง เดาด้วย
<laughs>
โอ้ยมาเดาตอนนี้อีกแล้วนะ
หนาวหนาวป่ะเจ๊
FC มักเจ้าหลายว่าซั่น
มันหนาวมันหนาว
อืม
เอาให้มันแตกก้อนคอยเดาดึกๆเดาเดาด้วย
ไผสิมาอันกับเจ้นุชได้เห็นบ่
<laughs>
แมน
ถ้าตามสถิติเก่านะเจ๊เนาะที่เจ๊เคยถูกมาถ้าถูกงวดหนึ่งนี่มันจะถูกติดติดกันกี่งวดเจ๊
โอ้ยคักคัก
โอ้ยหาหกงวดอยู่ดีถ้ามันติดถ้ามันถึกมา
ตามลัทธิเราอะนะ
เออมันมาเรื่อยไหม
ถ้าถูกปุ๊บนี่ห้าหกงวดติดเลยป่ะเจ๊
มันสิมาจังสันมันสิมามันสิตัดอยู่แค่งวดเดียวมันก็สิมาใหม่จังซี่แหม
อ
ไปจังสัน
ื ม ก็คือเซนส์ของเจ้นุชนะครับผม
แต่ว่าปีนี้เจ้นุชเพิ่นเปลี่ยนอายุแล้ว อายุ
53เตียวเพิ่นว่า
53เพิ่นได้ดวงดี
โอ้ แมน
โอ้อายุ53 ปี
แม่น
โอ้มันมีแต่สิได้เงินได้บ่นี่
ปีนี้หมอดูทักเลยว่าดวงดี
อ๋อ
แมน
หมอ
หมานคักเลยแม่นแม่นบ่
หมอ โอ้เก่าใหม่ด้วยเจ๊
โอ้เก่ากว่า
เออเก่าตัว
นั่น
ว่าข่อยยืมไปอันจำนอง
ไป
โอ้ย
คักเถอะวะโอ้ยฝันได้รถเบนซ์เนี่ยนะฝันเป็นจริงเนาะเจนุชเนาะ
ป๊าดอัน เจ้นุชนี่เลือดนักสู้อีหลีเด้เล่ากะสู้มาหลายงวดคือกันเนาะเจ้เนาะรุดหน้ารุดหลัง
โอ้ยก็บ่ถอยได้ล่ะ
บ่ถอยเอา
อืม
บ่
ขึ้นจนได้
บ่มีถอย
เลือดนักสู้อีหลีไปดึงลอตเตอรี่จนถือจนได้ยังแต่รางวัลที่หนึ่งเด้นี่เนาะ
แม่นเหลือแต่รางวัลที่หนึ่ง
เจ้นุช เน้นรางวัลที่หนึ่งเลยงวดนี้
โอ้เจนุชจะรางวัลที่หนึ่งเลยใช่ไหมเจ๊
บ่ให้พลาด
ไว้เอาแท้แล้วงวดนี้
พ่อจะฟันได้กอ้งสลากเนาะได้ไปกองสลาก
โอ
จังได๋ขี่วนอยู่เนาะขี่รถเป็นคันนี้ไปกองสลาก
อืม
โอ
เสย
อื้ ม
ทั้งที่ขี่ในความฝันขี่เป็นได้ในความฝัน
สุดยอดสุดยอด
ครับ
ไปเลย
แต่อีหลีขี่บ่เป็น
บ่หัดไปหัดมาในความฝันไปเลย
แต่ขี่มอไซค์ก็เจอเขาป่าอ้อยเยอะเลย
โอ้
เออแม่นลงสาน้ำพุ่น
<laughs> โอ้เอาให้โชว์ตัวเลขหน่อยครับเจ๊
ได้อยู่
FC จะได้
เจนุชถือเลยทีนี้
เห็นนะครับผม โอ้ย
แดงจึ้งครึ่งไปรถเบนซ์นะคะ
ครับ
ฝันว่าได้รถเบนซ์หนึ่งคันไปขี่ไปเอาลอตเตอรี่ฮอดกองสลาก
ครับ
ฝันดีฟ้าวเอิ่นเลยฟ้าวเอิ่นได้ใจขึ้นคักหลาย
อืม
มื้อนี้สิไปเหมาลอตเตอรี่อีก
ไปอยู่
สิไปหาอีกสิเน้นสามคู่นี่บ่จ้า
เล่นตัวนี้ละสามคู่นี่ละ
มี18 15 85นะคะชุดพิเศษ
มาทางนี้หน่อยเจ๊
เจนุชฝันดี
นิดนึงครับผม อืม เอา 85ลงเอามือลงหน่อยครับ
งามก็เนาะ เอามือออกจากโลกนะ
เออมานั่นแหละครับเจ๊
พอดีเลยบานนี้ เอาคอยเอียงไปทางโอปอนำ
มาทางนี้นะครับมาทางนี้นิดนึงนั่นแหละครับ
เอียงไปทางซ้ายเพิ่นอยากให้แต่เบิกทรัพย์เบิ่งเถอะได้เลยนี่
1875คือตัดเล่นเอาแล้ว45ไปไหนครับผม ฮะ
นะ
45ตัวร่อง
สี่หาตัวร่องว่ะ
เอามือลงหน่อยครับเอามือลงหน่อยครับ
ตัวร่องตัวร่อง
ตัวร่องตัวร่อง
เออ
สี่หา
บ่ทันเน้นบ่ 45แต่ว่าก็ซื้อไว้อยู่
ย่างย่างย่าง เสียไว้อยู่
อืม
โอ้สามคู่นี่เน้นซื้อเยอะซื้อ
เออ
อ๋อ
เยอะค่ะ
โอ้
คือเพิ่นคัดออกตัวซื้อหลาย
ครับผม
แมน
เจ้นุชสิทุ่มเอาตัวเน้นๆแม่นว่าจ้ะ
ได้มา
มาทางนี้นิดนึงเจ๊ ชมตัวเลขนะครับที่เลขเจ้นุชที่ขับรถเบนซ์ไปกองสลากนะครับผม
โอ้ยบ่อั้นเบิดแล้วบ่
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับแนวทางเจ้นุชนะครับ1845คือทะเบียนรถเบนซ์นะครับผม อย่างเงี้ยแคปหน้าจอไว้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้นุชนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับเนาะ
มันคือเก่าเด้อเจ้เด้
ครับขอบคุณครับ
อ
เออ